สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ล็อตนี้มีมาเยอะมากเลยนะคะ ทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่เลยนะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพมาก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากดูรูปสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทางไลน์เลยนะคะ yim หนึ่งสี่สามหนึ่ง m นะคะ อันนี้ก็จะเป็น id line นะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็ทักมาได้ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ อันนี้เดี๋ยวทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็อันนี้นะจะเป็น ไอ จี นะคะ เอาไว้ติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ ก็เข้าไปติดตามได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะอัปเดตเวลามีของมาใหม่นะคะ ไอ จี y squishy นะคะ นี่นะจะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นเป็นนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นปากกาสกุชชี่นะคะ ก็เป็นปากกาที่สามารถใช้ได้จริง แล้วก็ด้านบนจะเป็นสกุชชี่นะคะ มีลายนี้นะคะ เป็นลายไก่นะคะ สนใจลายไหนแคปภาพไปได้เลยนะคะ แล้วก็ลายนี้จะเป็นลายกล้วยนะคะ มีสองสีให้เลือกนะคะ ลายต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลายแครอทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายแกะอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายน้องหมูค่ะ นี่นะคะจะเป็นปากกาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลย ด้านบนก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ อันนี้เวลาปากกาด้ามนี้หมดนะคะ สามารถเอาปากกาด้ามอื่นมาเปลี่ยนได้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนปอกปากกาสกุชชี่แบบนี้นะคะ ตัวสกุชชี่มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็นุ่ม slow นะคะ เนื้อดีมากๆนะ อันนี้ราคา สิบเก้า บาทนะคะ เป็นปากกาสกุชชี่ค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นตัวเอเลี่ยนอันนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสี่สีให้เลือกนะคะ สีจริงคือสวยทุกสีเลยนะคะ จะเป็นสีแบบอ่อนๆพาสเทลนะคะ ด้านหลังนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่อันนี้ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ตัวเนื้อจะเป็นประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีมากลายน่ารักนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมาใหม่นะคะ ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น Animal Donut นะคะ ก็มีหลายลายมากๆเลย ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละลายนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ มีเป็นลายแรกลายนี้นะคะ แล้วก็ลายต่อมานะคะ จะเป็นลายสีเหลืองอันนี้นะคะ เหลืองฟ้านะคะ มีเป็นสีชมพูอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองล้วนนะคะ ตัวนี้หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ด้วยค่ะ อันนี้จะมีกลิ่นหอมนะคะ ไซส์ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ ไซส์แบบกลางๆนะคะ ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทนะคะ เนื้อดีค่ะ นุ่ม slow นะคะ เป็นแบบ Animal Donut นะคะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นไอติมแท่งนะคะ สีสายรุ้งอันนี้นะ ตัวนี้นะคะมีความหนานะคะ แล้วก็จะนุ่มนะคะ เนื้อแบบ soft ๆค่ะ น่ารักมากเลยนะ สีสวยนะคะ จะมีลายทั้งหน้าหลังแบบนี้นะ ราคา สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ หอยทากสีเขียวนะคะ อันนี้ก็ สิบเก้า บาทเหมือนกันนะ ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ประมาณมือแล้วก็นุ่ม slow ด้วยค่ะ ตัวนี้คือกลิ่นหอมมากนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นไอติมซันนี่ไซส์เล็กนะคะ ก็จะเป็นไอติมสองชั้นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์ก็จะเป็นประมาณไซส์กลางค่ะ ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทนะคะ จะเป็นแบบไอติมแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แมวนะคะ เป็นแมวสีสายรุ้งกาแล็กซี่แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อ soft มาก แล้วก็นี้นะคะ slow มาก ความ slow นะคะนี่ ลายน่ารักด้วยนะ กลิ่นหอมนะคะ ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นตัว Among Us นะคะ ก็ตัวนี้มีหลายสีมากนะคะ ล็อตที่แล้วก็คือมีคนสนใจเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละสีนะคะ สนใจสีไหนก็สามารถแคปภาพมาได้นะคะ สีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มนะคะ สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโทนชมพูม่วงนะคะ สีแดง สีเทาเหลืองดำ แล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้นะคะไซส์จะเป็นประมาณนี้นะ ลายนี้คือน่ารักมากนะคะ แล้วตัวสกุชชี่ก็แบบนุ่มๆ slow นะคะ ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทเหมือนกันนะ ด้านหลังจะมีเหมือนเป็นแบบกระเป๋าแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นตัว Among Us นะคะ สิบเก้า บาทนะ เวลาสั่งอันนี้ก็ระบุด้วยนะคะ ว่าเป็นแบบไซส์เล็ก เพราะว่าจะมีเป็น Among Us ไซส์จัมโบ้อยู่นะคะ แบบนี้ สิบเก้า บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นเด็กห่วงยางนะคะ มีทั้งหมด สี่ แบบให้เลือกนะคะ มีเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีม่วง แล้วก็มีแบบนี้ สอง อันนี้คล้ายๆกันนะคะ เป็นโทนสีแดง แล้วก็โทนสีชมพูนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นสกุชชี่เด็กห่วงยางค่ะ ตัวสกุชชี่ก็นุ่ม slow นะคะ ลายอันนี้คือน่ารักมาก แล้วไซส์ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทเท่ากันนะคะ นี่นะจะเป็นสกุชชี่เด็กห่วงยางค่ะ ตุ๊กตาแก้วน้ำอัดลมนะคะ จะมีเป็นเป๊ปซี่นะคะ มีเป็นโคลาอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นโซดาสีเหลืองนะคะ มี สาม แบบให้เลือกนะคะ ก็จะมีหลอดด้านบนด้วยเป็นหลอดจิ๋วๆแบบนี้นะคะ น่ารักมาก มีเป็นแบบแขนขา แล้วตัวสกุชชี่ก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์กลางนะคะ ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็ สิบเก้า บาทอันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบหัวไม้ยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็บอล แอล คิว แอล ค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นที่บีบกากเพชรนะคะ ตัวนี้จะมี หก สีให้เลือกนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูแต่ละสีนะคะ มีเป็นสีส้มนะคะ สีเหลือง สีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ กับสีม่วงนะคะ กับสีฟ้าด้วยนะคะ อันนี้สวยมากนะคะ จะเห็นเป็นแบบกากเพชรด้านในนะคะ เวลาบีบออกมาจะเป็นสีใสแบบนี้ แล้วก็เป็นกากเพชรนะคะ อันนี้คือน่ารักมากนะคะ แล้วก็จะเป็นที่บีบแบบนี้ค่ะ ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทนะคะ จะเป็นบอลบีบตาข่ายนะคะ สนใจสีไหนก็แคปภาพมาได้นะคะ เซตน้ำลายกูเดทามะนะคะ ตัวนี้นะจะได้เป็นตัวบีบกูเดทามะอันนี้นะคะ เป็นแบบพลาสติกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนสลามหรือว่าน้ำลายเอเลี่ยนนั่นเองนะคะ เวลาเล่นนะคะ ก็เทสลามนะคะ หรือน้ำลายเอเลี่ยนนี้ไว้บนมือ แล้วก็เอาตัวนี้บีบนะคะ ก็จะเป็นแบบเล่นไปมาประมาณนี้นะคะ ต่อเซตนะคะ จะได้ สอง ชิ้นแบบนี้ราคานะคะ เซตละ สิบเก้า บาทค่ะ กระดาษขูดสีดำนะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็จะได้ไม้แล้วก็จะได้กระดาษขูดเป็นสีๆแบบนี้นะคะ อันนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นตัวโมนิโมนินะคะ ราคาชิ้นละ สิบ บาทนะคะ จะอยู่ในแพ็กเกจซองใสแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวสีให้เลือกตามนี้เลยนะคะ สนใจสีไหนแคปภาพไปนะคะ นี่นะ มีสีชมพูด้วยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบนิ่มๆแบบนี้สามารถยืดได้เล็กน้อยนะคะ ก็ถ้าเล่นไปนานๆก็จะยืดขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ นุ่มนิ่มค่ะ ราคานะคะชิ้นละ สิบ บาทค่ะ สกุชชี่บอลมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้ราคา สิบ บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสีมุกแบบนี้ค่ะ บอลแมวนะคะ อันนี้ก็ สิบ บาทเหมือนกันนะคะ นุ่ม slow มากนะ เป็นสีมุกเหมือนกันนะคะ โลบอลโลกนะคะ อันนี้คือคุ้มมากเพราะได้สกุชี่ไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เลย แล้วก็นุ่ม slow มากนะคะ ราคาชิ้นละ สิบ บาทเท่านั้นนะ ปลาวาฬมิลลี่นะคะ อันนี้จะมีทั้งหมด สาม สีให้เลือกค่ะ สีกาแล็กซี่นะคะ สีชมพู แล้วก็จะเป็นสีสายรุ้งนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ นี่นะก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยค่ะ shortcake นะคะ อันนี้จะมี สาม สีให้เลือกนะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สาม ชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็น shortcake สตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ ด้านบนเป็นสตรอเบอรี่อยู่ค่ะ นี่เนื้อก็จะนุ่ม slow ประมาณนี้นะคะ มี สาม สีให้เลือกนะคะ สามารถระบุมาได้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นราคา สามสิบห้า บาท สาม ชิ้น หนึ่งร้อย นะคะ สามารถคล้าแบบกันได้เลยนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องซื้อแบบเดียว สาม ชิ้นนะคะ คล้าได้หมดที่ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ ก็จะได้ สาม ชิ้น หนึ่งร้อย ไปค่ะ มาเริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นน้องหมูนะคะ ตัวนี้จะมี สอง สีนะคะ มีเป็นสีชมพูล้วนนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวอันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องหมูไซส์อ้วนๆแบบนี้นะคะ ด้านล่างเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบหลับอยู่นะคะ อันนี้นะราคานะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย ค่ะ นุ่ม slow มากนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ เนื้อดีมากๆนะ นี่นะคะความ slow สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นซาลาเปาหมีนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองอันนี้ค่ะ ตัวนี้กันนะคะ ด้านหลังก็จะมีลายเส้นนะคะ เป็นของ Sunny Squishy นะคะ นี่นะ เนื้อสกุชี่นะคะ เนื้อนิ่มมาก แล้วก็ slow นะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ประมาณ สอง มือค่ะ เนื้อดีมาก ตัวนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นสกุชี่แบบเนื้อดี อันนี้บีบมันมากๆ เป็นทรงกลมๆแบบนี้นะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทเหมือนกันค่ะ มินนี่เมาส์นะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย นะ อันนี้ก็เป็นเนื้อแบบนุ่มๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีกลิ่นหอมนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นมินเนี่ยนนะคะ ก็ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคา สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย ค่ะ ซูชินะคะ อันนี้จะเป็นซูชิไข่หวานแบบนี้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ เนื้อดีมากนะคะ อันนี้คือความเนื้อดีคือแบบนุ่มแล้วก็ slow มากๆนะคะ ไซส์ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ไซส์ประมาณมือนะ ลายน่ารักนะคะ เป็นลายซูชิไข่หวานอันนี้ค่ะ ราคาชิ้นละ สามสิบเก้า บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะที่เหลือนะจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ราคาเท่ากันทุกแบบนะคะ สี่สิบเก้า บาทค่ะ แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นปลาดาวนะคะ สีสวยมากนะคะ สีตัวนี้คือแบบสดใสมากๆเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไซส์อันนี้คือใหญ่นะคะ ไซส์แบบเกินสองมือนะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ นุ่มแล้วก็ slow นะคะ ก็จะเป็นแบบสกุชี่ปลาดาวค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบตัว Among Us ไซส์ใหญ่นะคะ เวลาสั่งอันนี้ก็ระบุด้วยนะคะ ว่าเอาแบบไซส์ใหญ่หรือว่าแคปภาพไปก็ได้นะคะ จะมีเป็นสีดำอันนี้นะคะดำล้วนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชมพูผสมม่วงอันนี้นะคะ มีเป็นสีแดงล้วน สีขาวน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ไซส์ตัวนี้คือไซส์ใหญ่เลยนะคะ ไซส์จัมโบ้แล้วก็ชิ้นแบบหนาๆนะคะ เต็มมือเลยนะ ราคานะคะ สี่สิบเก้า บาทค่ะ slow นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเค้กนกฟลามิงโก้นะคะ อันนี้ก็ สี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ slow มากนะคะ ล็อตนี้คือมีสกุชชี่เนื้อ soft slow เยอะมากนะคะ นี่นะความ slow นะคะ ด้านบนก็จะเป็นนกฟลามิงโก้อยู่นะคะ นี่แบบนี้เลย ราคานะคะ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ตัวคิตตี้นะคะ อันนี้ก็ราคา สี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถนั่งได้นะคะ ก็เอาไว้ตั้งตรงโต๊ะอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ นี่นะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ กลิ่นหอมตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบอ่อนๆนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นนกฟลามิงโก้นะคะ จะเป็นแบบนั่งนะคะ เหมือนเป็นแบบตอนว่ายน้ำอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็ชิ้นใหญ่มาก เป็นไซส์แบบ big jumbo เลยนะคะ ชิ้นใหญ่เต็มมือมากๆค่ะ แล้วก็นุ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เลมอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ยักษ์นะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ นุ่ม slow เหมือนกันนะคะ สี่สิบเก้า บาทนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบแกะค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นแบบตัวๆเลย ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะ นี่นะคะ slow มาก คืออันนี้คือเนื้อดีมากๆนะคะ จะเป็นน้องแกะ แล้วก็ตรงผิวจะเป็นแบบปุยๆแบบนี้นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ แมวน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นแมวน้ำแปรงฟันนะคะ ก็จะถือแปรงสีฟันนะคะ ยาสีฟันแบบนี้นะคะ จะมีสองสีให้เลือกนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีนี้ค่ะ ไซส์ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์แบบเต็มมือนะ ชิ้นใหญ่นุ่ม slow ค่ะ ราคานะคะ ก็ราคาชิ้นละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ slow มากนะ ขนมปัง toast อันนี้นะคะ ตัวนี้ก็มาแล้วนะคะ เป็นไซส์ยักษ์นะคะ ล็อตที่แล้วก็มีคนถามเยอะมากนะคะ นี่นะมาแล้วนะคะ อันนี้คือชิ้นใหญ่เหมือนเดิมเลย แล้วก็เนื้อดีนะคะ คุ้มค่านะ ตัวนี้ลายน่ารักด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมแบบแบบกลิ่นขนมปังนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบแพะนะคะ อันนี้จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ นี่นะ ตัวสกุชชี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ นิ่ม slow ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นตัวตัวนะคะ เป็นไซส์ใหญ่เลยราคาเท่ากันนะคะ สี่สิบเก้า บาทนะ สกุชชี่รูปหนอนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นหนอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นประมาณนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ เป็นไซส์ยักษ์ค่ะ ตัวสกุชชี่ก็นุ่ม slow นะคะ อันนี้ก็ราคา สี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ บ้านหมีนะคะ ก็จะเป็นบ้านทรงน้องหมีแบบนี้เลยนะคะ มีหูด้านบนแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นทรงสีแบบเหลี่ยมๆนะคะ กลิ่นตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ ไอติมนะคะ ก็จะเป็นไอติมแบบนี้เลยนะคะ เป็นไอติมโคนยักษ์นะคะ ไซส์ใหญ่มาก ด้านบนก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดีมาก ความ slow นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขนมปังแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนพาย แล้วก็ด้านล่างจะมีไส้หนาๆแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้ก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ ตัวไส้คือแบบใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ราคา สี่สิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นแบบเกลียวๆแบบนี้นะคะ มีกลิ่นหอมนะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นคัพเค้กนะคะ มีสามสีให้เลือกนะคะ สีแรกจะเป็นสีนี้นะคะ สนใจสีไหนแคปภาพไปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีที่สองนะคะ สุดท้ายจะเป็นสีนี้นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ นี่นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้เลยนะ มีเป็นแบบอมยิ้มนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ราคาชิ้นละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะคะ ก็ตัวนี้เป็นชิ้นใหญ่มากๆนะคะ อันนี้คือใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ไซส์ใหญ่กว่าสองมือเยอะมากนะ คุ้มค่านะคะ ในราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ตัวสกุชชี่ก็นุ่ม slow ค่ะ นี่นะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบรีวิวสกุชชี่ทางร้านนะคะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากดูรูปสินค้าทางร้านนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทางไลน์เลยนะคะ แอท yim หนึ่งสี่สามหนึ่ง เอ็ม ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ให้ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ อันนี้ทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น ไอ จี นะคะ เอาไว้ติดตามอัปเดตต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ ไอ จี y squishy นะคะ นี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ